คำเตือน ช่องดงรถไม่ได้เป็นเจ้าของรถแต่อย่างใด เพียงแต่นำรถมาให้ทุกคนได้เลือกซื้อเลือกชมกันเท่านั้น ให้ติดต่อเบอร์โทรเจ้าของรถในคลิปโดยตรง ห้ามโอนเงินมัดจำหรือเงินต่างๆที่เจ้าของรถเรียกมาทุกกรณี ให้ไปจ่ายเงินกันที่รถเท่านั้น ไป test ไปทดลองขับรถตัวจริง ไปดูเครื่อง ไปดูเกียร์ ไปดูช่วงล่าง ไปดูทั้งคัน พึงพอใจค่อยจ่ายเงินกันที่รถ
คลิปนี้ใครหารถเก่าไว้ใช้งาน Datsun ตอบโจทย์ได้ครับ ถึงจะเก่าแต่ก็เท่ได้นะครับ มาดูข้อมูลของรถคันนี้ที่เจ้าของแจ้งไว้กันครับ
Datsun หกสองศูนย์ ช้างเหยียบ สี่ ขอช่วงสั้น ปี เจ็ดเจ็ด เครื่องเดิม J J15 สี่ เกียร์ แอร์ไม่มีค่ะ น้ำมันล้วนนะคะ สียังพอสวย มีริ้วรอยบ้างตามกาลเวลา ภายในเดิมค่ะ มีเก่าลงบ้างตามกาลเวลาด้วยเหมือนกัน ช่วงล่างดีนะคะ เบรกดี น้ำไม่ดัน ควันไม่ไหล ล้อกระทะเดิม ฝาตบครบ ยางขอบขาว ขอบ สิบสี่ ราคานี้จัดให้ทะเบียนเต็ม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า รวมโอนชื่อให้ เอกสารครบค่ะ เลขตรงหมด การันตีการโอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย สามารถขับกลับได้ทั่วไทยนะคะ รถคันนี้อยู่ที่จังหวัดอยุธยาค่ะ
เจ้าของก็แจ้งรายละเอียดไว้ค่อนข้างครบครับ คันนี้สามารถภาพเล่าเรื่องได้เลยครับ สีภายนอกค่อนข้างสวยครับ ไม่ว่าจะเป็นความเงาความฉ่ำสีเสมอกันครับทั้งคันเลยครับ ก็เรียกได้ว่าเจ้าของบิ้วมาแล้วครับคันนี้ซื้อไปไม่ต้องไปทำอะไรมากครับ ล้อแม็กคันนี้เป็นล้อแม็กลายคลาสสิกมากครับ ค่อนข้างหายากครับแม็กลายนี้ แต่บางร้านก็พอมีขายอยู่ครับ แต่จะหายากหน่อย สติกเกอร์ข้างๆติดเป็นโครเมียมครับ ค่อนข้างสวยครับ ดูแล้วคลาสสิกดีครับ เจ้าของถ่ายรูปมาค่อนข้างเยอะครับ อันนี้ดีครับสำหรับการดูรถ ก็จะได้ดูเบื้องต้นได้เยอะที่สุดครับ ล้อยังเนียนๆอยู่ครับ เจ้าของก็ถ่ายมาทั้งสี่ล้อเลยครับ ให้เราได้เห็นภาพกันเลย ส่วนตัวกระบะด้านหลังค่อนข้างสวยครับ อันนี้ถือว่าเก็บงานมาได้ดีครับ ไฟหน้าไม่เหลืองครับ ไม่ซีด ไฟเลี้ยวมีครบครับ ภายในก็อาจจะมีซีดบ้างครับเล็กๆน้อยๆส่วนเบาะมีรอยขาดครับ ไม่ว่าจะเป็นเบาะคนขับ หรือจะเป็นเบาะผู้โดยสาร อันนี้ต้องไปเก็บงานกันครับ คันนี้ยังขาดอีกนิดนึงครับ ก็คือหัวเบาะไม่มีครับ อันนี้อาจจะไปทำเพิ่ม หรือว่าไปแต่งเพิ่มกันครับ แผงประตูด้านข้างยังใหม่อยู่ครับ ส่วนคันนี้หายห่วงเรื่องไฟฟ้าครับ กระจกเป็นกระจกมือหมุน ไม่พังแน่นอนครับ ส่วนห้องเครื่องสะอาดสะอ้านดีครับ อันนี้น่าจะเก็บงานมาแล้วครับ ค่อนข้างสวย โล่งอย่างนี้สามารถซ่อมรถได้ง่ายครับ ส่วนเครื่องตัวนี้เป็นเครื่อง หนึ่งพันห้าร้อยซีซีครับ เป็นเครื่องเบนซินครับ ส่วนเกียร์เป็นเกียร์สี่สปีดครับ อันนี้ดีเลยครับ ขับกันยาวๆได้เลยครับ พอรถสมัยก่อนเนี่ยก็จะมีสามเกียร์ครับ อันนั้นเนี่ยลากรอบยาวครับ ขับแล้วไม่สนุก เล่มเอกสารคันนี้พร้อมโอนครับ ยังไงก็ไปรู้ตัวจริง ไป test ไปทดลองขับ ไปดูเครื่อง ไปดูเกียร์ ไปดูทั้งคันครับ พึงพอใจจ่ายเงินกันที่รถเท่านั้นครับ และอีกอย่างห้ามโอนเงินมัดจำทุกกรณี ไปจ่ายเงินกันที่รถเท่านั้น ด้วยความห่วงใยจากทางช่องครับ เบอร์โทรก็อยู่ในคลิปเลยครับรถคันนี้เจ้าของเปิดราคาไว้ที่ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทครับ ราคานี้ค่อนข้างสูงไปหน่อยครับ เจ้าของอาจจะคิดในส่วนของการแต่งมาแล้วครับ ส่วนรถรุ่นนี้ที่ซื้อขายณปัจจุบันโดยประมาณการนะครับ อยู่ที่ สองหมื่น บาทถึง เจ็ดหมื่น บาทครับ ขึ้นอยู่กับสภาพรถของแต่ละคันด้วยครับ ทางช่องให้คันนี้อยู่ที่ สี่จุดห้า ดาวครับ ฝากด้วยครับปากท้องกับทางช่องครับ กับน้ำมันเครื่อง Shell Helix เอส เอ็กซ์ แปด นะครับ น้ำมันเครื่องสังเคราะห์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ราคาไม่แพงครับ กับกล้องติดหน้ารถ โฟร์ เค ครับ ฝากด้วยครับ อยู่ในตะกร้าครับ ท้ายคลิปนี้ก็เหมือนเช่นเคยนะครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดกระดิ่งไว้นะครับ จะได้ทันรถใหม่ๆเข้ามาทุกวันด้วยครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ